สวัสดีครับ มีรถผ่อน 4,000 คันไหนที่น่าสนใจบ้างครับคุณหนูนา
นี่เลยค่ะ คันนี้เข้ามาใหม่นะคะ Honda Brio 1.2V ปี 2012 ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่แค่ 239,000 บาทเองนะคะ แล้วก็ผ่อนเพียงแค่ 4,000 บาทเองนะคะ คันนี้จัดฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกและภายในกันเลย มาเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลย นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ สวยสะอาดนะคะ แล้วก็เดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง1,200ประหยัดน้ำมันนะคะอีโคคาร์นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะจัดฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยค่ะ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาเลย หรือติดต่อมาที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะคะ วันนี้นะคะหนูนาต้องลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร